Daredevil: Born Again ตอนที่ 4 ครับ นี่เป็นตอนที่ผมอยากนิยามสั้นๆว่า ผมไม่คิดว่าพี่จะดีกว่าตอนที่แล้วได้ แต่พี่ ดีกว่าตอนที่แล้วจริงๆ จริงๆ คือตอนที่แล้วเราคิดว่ามันแบบ perfect แล้วไอ้เหี้ยเป็นเรื่องของศาลมีความตายนู่นนั่นนี่มีพูดถึงเปอร์โตริโกมีคังคกงุกงนปีกบาดเจ็บของต่าง blah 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 ต่างๆ เราคิดว่าเอ้ย มันยากเว้ยที่จะแบบว่ามาเข้มข้นจริงจังแบบ episode นั้นทุกตอน ถ้าตอนที่แล้วมันหนักแล้ว ตอนนี้ต้องผ่อน แต่นั่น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 การผ่อนไม่มีอยู่จริงใน Born Again ครับ โอ้โห คือเขาไปต่อแบบ 100% เต็ม คือเปิดมาคือ รับเสื้อผ้าของ White Tiger ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาไอเราก็นึกว่าแบบว่าจะมาสืบสวนสอบสวนอะไรเปล่า เอาหลานวิ่งขึ้นมา เอาหลานวิ่งมาเสียใจร้องไห้ blah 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 บอกเฮ้ยตำรวจเป็นคนฆ่าเว้ย มึงกูเป็นแค่ชาวบ้านหนึ่งธรรมดาทั่วไปมึงยิงกูตำรวจเป็นคนยิง มึงรักษากูได้แต่มึงรักษาข้างนอกไม่ได้ ซึ่งมันก็เป็นยิ่งก็มันก็ยิ่งตอกย้ำแมทให้เห็นภาพของการความสัมพันธ์ของ Daredevil เข้าไปอีกอะความสัมพันธ์ของการให้เห็นว่าเฮ้ยมึงเป็นคนอยู่ในระบบมึงช่วยเขาได้ในระบบแต่ว่า มึงออกไปข้างนอกอะ มึงก็โดนอยู่ดีแต่แมทก็ยังบอกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่เชื่อมั่นในระบบอะมันจะไปเหลืออะไรวะเราก็ต้องเชื่อมั่นในระบบว่ามันทำได้ดิวะ ถ้าเราสูญสิ้นในระบบแล้วอะสังคมแม่งจะแบบชิบหายเลยนะ ก็ปลอบหลานครับหลานคนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือคนที่เป็น White Tiger ในเวอร์ชันที่ผมเคยอ่าน comic อะครับก็คือเป็น White Tiger เวอร์ชันผู้หญิงมัดโบข้างหลังผมไม่เคยอ่าน White Tiger เวอร์ชันผู้ชายนะย้ำมันอีกทีผมโตมากับ White Tiger เวอร์ชันผู้หญิงเพราะฉะนั้นน้องคนนี้ก็คงเป็น White Tiger แหละครับแต่ผมไม่คิดว่าจะเห็นน้องเขาเป็น White Tiger ในซีรีส์นี้หรอกแต่ว่าน่าจะเป็นการเปิดช่องอะครับคล้ายๆกับ Patriot ในกัปตันอเมริกาไอ้ The Falcon and the Winter Soldier อ่ะอันนั้นก็จะมีตัว Patriot ที่เป็นรุ่นหลานที่เป็นฮีโร่ยุคใหม่แต่ว่า ผมว่าเขาแค่มาแปะไว้เฉยว่าเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเป็น Easter egg ขำๆแล้วก็เป็นตัวละครที่มาปลุกเร้า ความเป็นซูเปอร์ฮีโร่ให้แมทซึ่งเรารู้สึกว่ามันอาจจะได้ผลหรือเปล่าวะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เนาะแมทก็บอกว่าเฮ้ย เราต้องเชื่อในระบบนะเราต้องมีความเชื่อในระบบจริงๆเพราะถ้าเราไม่เชื่อในระบบ เราจะไม่เหลืออะไรเลย ซึ่งตรงนี้นี่เองมันนำไปสู่อีกซีนหนึ่งที่ผมว่าสำคัญเหมือนกันตอนดูรอบแรกอะผมจับ ไอ้นี้ไม่ได้เลยแล้วผมว่าเป็นส่วนที่ดีที่สุดในตอนเนี้ย คือส่วนที่คุยกับคนที่ขโมยป๊อปคอร์นอะ ฉากต่อมามันจะมีฉากแบบเอ้ย พาลูกน้องฟินไอ้แก๊งบีบีเป็นแก๊งนักข่าวพาลูกน้องของฟินไปกินเหล้า blah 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 อะไรตอนนั้นเราก็คิดว่าพอยต์มันอยู่ตรงนั้นในแง่ของข้อมูลคือซีรีส์แม่งกระดกเรานะเว้ยคือซีรีส์เนี้ยแม่งโยกหลอกเก่งมากผมรู้สึกตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วว่านี่คือซีรีส์ที่แบบโยกหลอกความ โฟกัสของเรามากมันหลอกเราก่อนว่าเรื่องสำคัญที่เราต้องโฟกัสจริงๆเลยคือ BB ดึงความลับของฟิสออกมาได้จากไอ้คนนี้แล้วจะเอาไปทำอะไรต่อ มันก็คุยกันตั้งนงตั้งนานแล้วมาถึงปุ๊บมันออกมาหน้าผับปุ๊บขึ้นรถไปแล้วก็กล้องมันก็ pan ไปที่ คนที่แบบว่าโดนจับเพราะว่าขโมยป๊อปคอร์นแล้วเห็นตำรวจแม่งกินป๊อปคอร์นที่ขโมยอยู่ เราก็คิดว่าเฮ้ย มันเป็นแค่ยืนเล่นมุกเฉยๆหรือมันเป็นฉากที่ให้เห็นว่าเฮ้ยโห Hell's Kitchen นิวยอร์กโหแม่งป๊อปคอร์นยังขโมยกันเลยมันเป็นแบบ บ้านเมืองไม่สงบสุขเลยตำรวจมันก็ไม่ดีมันกินหลักฐานอะไร blah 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 คือเรายังคิดว่าซีนนั้นน่ะมันเป็นซีน comedy ด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่บอกนี่คือความร้ายกาจของเขาคือเขาโยก ปั๊บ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 เหมือนไอ้นี่จะสำคัญนะแต่ไม่ใช่สำคัญสิ่งสำคัญคือตรงนี้ต่างหากล่ะ นะแล้วก็มาเล่าแบบว่าแมทต้องไปทำนู่นทำนี่ซึ่ง พอแมทเดินไปหาพี่ผมเรียกว่าพี่ขโมยป๊อปคอร์นแล้วพี่ป๊อปคอร์นแล้วกันเพื่อง่ายพี่ป๊อปคอร์นเดินไปหาพี่ป๊อปคอร์นพี่ป๊อปคอร์นก็จะเป็นแบบว่า เป็นตัวละครแบบถ้าเป็นอยู่ในซีซั่นก่อนๆของ Daredevil หรือว่าอยู่ซีรีส์อื่นๆก็จะเป็นแบบตัวฮาแบบคอยแซวแมท blah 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 แล้วพอแบบแมทมานั่งคุยเฮ้ยฉันต้องได้ภาคทัณฑ์สิทำไมต้องไม่โดนจับเลยสิต้องไปนอนคุก blah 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 แบบเป็นตัวละครที่แบบว่าหัวแข็งเป็นตัวละครที่แบบล้อเลียนแมทตลอดเวลา blah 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 แบบเป็นคนที่แบบคุยด้วยเหตุผลไม่รู้เรื่องอ่ะ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าแมทแบบมันมีความอดทนกับลูกความเยอะมาก คือลูกความกวนส้นตีนลูกความล้อลูกความอะไรก็ตามแต่ คือแบบว่ามันก็อดทนได้แล้วมันก็ยิ้มกับคันถูกล้อเลียนได้แบบเรื่องซีเงี้ยมองเห็นเงี้ยมันก็ยิ้มได้มันแสดงถึงความแบบความเป็น คนที่แบบผ่านโลกมาเยอะเจอกวนตีนขนาดไหนแล้วมันก็แสดงเห็นว่าแบบแมทเป็นคนอย่างไรเดียวกันแล้วเขาไอ้ฝั่งแบบติด comedy ติดกวนตีนหน่อยๆอะไรเงี้ยก็เป็นตัวละครที่เราแบบไม่ได้คิดอะไรมากตอนดูผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แล้วมันโยกหลอกอีกอย่างนะคือมันเหมือนว่ามันจะให้โฟกัสไปที่ตอนที่แมทอะ ไปคุยกับเขาเรียกผมไม่รู้ว่ามันคือตำแหน่งอะไรเจ้าหน้าที่ภาคทัณฑ์แล้วกันผมเรียกว่าเจ้าหน้าที่ภาคทัณฑ์แล้วกันหรือเจ้าหน้าที่ศาลอะไรก็ตามแต่ไปคุยเพื่อขอลดโทษ ซึ่งฉากนั้นก็เขียนได้ดีนะครับ เป็นฉากหลอกที่เขียนได้ดี ฉากหลอกที่ว่าเลยคือเขาให้โฟกัสว่าเฮ้ยนี่ไงจะให้มาดูว่าแมทมันโชว์ skill คุยสาวยังไงมันหว่านเสน่ห์นะเว้ยมันไม่ใช่แบบว่าเป็นทนายแข็งๆทื่อๆเท่ๆเท่านั้นนะเว้ยมันยังหว่านเสน่ห์กับสาวได้นะมันก็แสดงให้เห็นว่ามันหว่านเสน่ห์สาวได้จริงๆแล้วเราดูเราก็ enjoy กับสิ่งนั้น mood and tone ทุกอย่างมันคือกวนตีนตลกขบขันมาตรงนี้คุย chill สบายๆซึ่ง บรรยากาศณเวลานั้นน่ะของเรื่องตอนเนี้ยผมยังมีความรู้สึกว่ามันเป็นตอนผ่อน คือเมื่อกี้หนัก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  มีพูดเรื่องนึงช่วงนี้มาผ่อนแล้วสบายสบายแล้วก็ดูแบบเราก็ดูแบบถอยหลังเราดูแบบเอนหลังโอ้ดูแมทดูว่าสาวเพื่อลดโทษ35วัน10วัน20วันสุดท้ายเหลือ7วัน blah blah อะไรก็ว่ากันไป เราก็ดูด้วยความแบบอมยิ้มว่าเอ้ยพี่แมทแม่งร้ายว่ะแล้วผมชอบนะคือแบบว่ามันทำให้แบบพี่แมทเห็นว่ามันไม่ได้แบบว่าไปแต่ด้านที่เข้มข้นมันเป็นด้านแบบแอลสาวเก่งนะเขาไม่ได้แบบว่านู่นนั่นนี่การที่เขาแบบมีเป็นแฟนชีฮักเป็นแฟนคาเลนเป็นแฟนคนนู้นคนนี้เนี่ยเขาก็แบบมีมนต์เสน่ห์จริงๆไม่ใช่แบบว่าแบบเป็นคนทื่อๆแข็งๆเนาะมันก็แบบมาถึงตอนนั้นจังหวะนั้นผมก็ยังจับทางไม่ได้ แล้วพอมาคุยกับพี่ขโมยป๊อปคอร์นอ่ะ ผมก็ยังมีความรู้สึกว่าไอ้เหี้ยผู้ขโมยป๊อปคอร์นมึงจะอะไรนักหนาเนี่ยมึงจะแบบเขาอุตส่าห์ช่วยมึงเหลือ7วันแล้วมึงยังเริ่มรู้สึกแบบเราเริ่มรู้สึกชังเทิงลบกับพี่ขโมยป๊อปคอร์นแล้วพี่ป๊อปคอร์นแล้วเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเหี้ย โดนจาก30วันเหลือ7วันเนี่ย แม่งก็ช่วยไปได้เยอะแล้วนะเว้ยลดไปได้เยอะมากๆแมทก็เก่งมากๆเราเห็นว่าแมทมันทำขนาดไหนเพื่อให้มันได้มามันคุยขนาดไหน มันทำอะไรขนาดไหนเพื่อให้ได้สิ่งนี้มาผมว่ามันก็หนักหนามันก็แรงมันก็มหัศจรรย์แล้วนะ แต่สิ่งที่เราไม่คาดคิดก็คือโชว์เขาเผย ไม้ตายออกมา ไอ้คำว่าไม้ตายคือแบบเป็นสิ่งที่คุณต้องมองไม่เห็นว่ามันจะมา ผมว่าทุกโชว์นะ ถ้าคุณรู้ว่ามันจะเล่นมันจะตบมุกยังไงก่อนที่มันจะตบมุกอ่ะ คุณจะไม่ขำเพราะคุณเดาได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคุณคาดได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้านี่คือการตบมุกนี่คือการตบมุกที่ no one saw is coming อ่ะคือมันโยกหลอกเก่งเลเวลนั้น โยกหลอกเป็น comedy โยกหลอก set up พี่ป๊อปคอร์นว่ามันเป็นสิ่งไม่สำคัญโยกหลอกให้พี่ป๊อปคอร์นมีอุปนิสัยที่ยั่วหลอกกับแมทหลอกทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ อะไรครับบทสนทนาที่บอกว่าเฮ้ย กูโดนเขานะกูโดนจับไปอ่ะกูออกมา food stamp กูหมดอ่ะ กูต้องไปหาของขยะกินอ่ะ กูหาของกินไม่ได้กูแค่อยากจะมีความสุขเล็กๆกับการกินป๊อปคอร์นสักหนึ่งครั้งว่ามันทำให้กูมีความสุขมากๆ ทำไมระบบถึงเลือกที่จะจับกูขังคุก ทั้งที่มันใช้เงินมากกว่าในการจับกูขังคุก มากกว่ามอบสวัสดิการทางอาหารให้กับกูผมดูอยู่ผมอยู่งี้เลยทุกคนแบบไอ้เหี้ย พวกพี่เป็นใครครับเนี่ย พวกพี่เบื้องหลัง Daredevil นี่2ตอนที่ผ่านมาคือ มึงเป็นใครเนี่ย ถ้ามึงโยกกูได้ขนาดนี้ มึงมาในจังหวะแบบ uppercut มึงยิงมุกแบบมึงตบหัวกูแบบกูไม่รู้เลยว่ามึงจะยิงแบบนี้คือถ้าเป็นมุกก็คือขำก็ตกเก้าอี้ไปแล้ว แต่นี่คือการ ที่ใช้สื่อภาพยนตร์ในการให้เราเข้าใจ โลกอีกโลกหนึ่งอะผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราชอบลืมไปกับภาพยนตร์เลยคือ ภาพยนตร์อ่ะมันคือสื่อที่สามารถทำให้เราเข้าอกเข้าใจ เปิดใจ ให้เรารู้สึกได้ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นเขาเริ่มจากการที่แบบว่าเฮ้ยขโมยของ มันก็ต้องติดคุกไง ขโมยของมันก็ต้องติดคุกใช่ป่ะขโมยของมันต้องติดคุกมัน make sense มัน make sense มากๆทุกอย่างมันลงล็อกไปหมดเหลือ7วันเนี่ยโอ้โหมหัศจรรย์และแมทแม่งเทพมึงควรจะติดคุก7วันแต่พอได้ยินเขาพูดว่าเฮ้ย ไม่ใช่เว้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไปฆ่าคนตาย การอับกูไปขังมันหนักกว่านั้นอีกนะเว้ยมันใช้เงินมากกว่าเอาให้กูกินป๊อปคอร์นอีกไม่ใช่หรอให้อาหารกูกินอีกไม่ใช่หรอ มันจริงทุกอย่างก็ทำให้เราเห็นภาพ ของระบบที่ไม่ make sense ครับ message จริงๆคือนี่คือระบบที่ไม่ make sense ซึ่งมันเชื่อมต่อกับตอนแรก และเชื่อมต่อกับตอนที่แล้ว แมทเอาชนะในระบบได้แต่ในโลกแห่งความจริงแมทแพ้ ลูกสาวนะลูกหลานสาวเข้ามาบอกว่าเฮ้ย เห็นไหมชนะในระบบได้ไม่อะไรแมทบอกว่าเฮ้ยคุณต้องเชื่อในระบบระบบมันดีระบบไม่ได้ผิดนะคนพวกนี้ต่างหากที่ผิดแต่ระบบไม่ได้ผิด แต่บทสนทนาพี่ป๊อปคอร์นทั้งหมดกำลังสื่อกับแมทว่าอะไรครับ ระบบมันผิดเว้ย ระบบไม่ได้ถูกต้องเสมอ ระบบที่แมทเป็นส่วนหนึ่งเป็นฟันเฟืองหนึ่งในการต่อสู้ เพื่อให้ได้7วัน ถามว่าแมทต้องไปทำอะไรบ้างไหมหรอแมทแค่ไปคุยเพื่อขอลดเหลือ7วันระบบที่ เปลี่ยนแปลงชีวิตคน35วันเหลือ7วันได้ไม่ได้ต้องไปทำอะไรมากมายแค่ไปคุยไปขอให้ได้เหลือ7วันเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าระบบมันผิดนะเว้ยเพราะฉะนั้น มันเป็นโชว์ที่แบบพูดเรื่องระบบมาตั้งแต่ตอนที่แล้วอ่ะปื๊ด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 ถึงตอนนี้แล้วเป็นจุดระเบิดจุดระเบิดจริงๆนะว่าแมทก็รู้แล้วว่า เฮ้ยระบบมันผิดนี่หว่า มันไม่ได้พูด ในแง่ของ ระบบของจูรี่ในแง่ของลูกคณะลูกขุนหรือภาพรวมของสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อตอนที่แล้วนะครับแต่ว่า มันพูดถึงพื้นฐานของระบบจริงๆว่า มัน make sense หรอกที่จะจับคนที่ขโมยป๊อปคอร์นไปติดคุก30วันมันโทษ กับสิ่งที่เขาทำมันใกล้เคียงกันหรอแล้วมัน make sense ในเชิงของการใช้เงินภาษีหรือเปล่ามันไม่ make sense ทุกอย่าง แต่ระบบมันเป็นแบบนี้ มันเป็นการตั้งคำถามให้แมท โดยที่เราไม่ต้องแบบว่ามานั่งแบบให้แมทคุยกันกับใครเพื่อแยกแยะปัญหาแต่ให้แมทประสบต้องเจอกับ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราเป็นแค่มุกตลกแต่หักให้เรารู้สึกว่าอุ๊ย แมทมันรู้สึกในใจ แล้วพอตอนสุดท้ายอ่ะตอนสุดท้ายแมทสุดท้ายที่เขาไปตามหาลูกกระสุนไปเจอกับ แฟรงค์ไปเจอกับพันนิเชอร์แล้วพันนิเชอร์ก็บอกว่า เป็นจี้ใจแมทอะ จี้ใจแมทไปเรื่อยๆจี้ใจแมทไปเรื่อยๆซึ่งผมรู้สึกว่าผมชอบอันนี้มากเลยนะผมชอบสองคนนี้มากเพราะว่า มันเป็นสองคนที่ มันเหมือนจะใกล้กันแต่จริงแล้วมันไม่ได้ใกล้กันมันเหมือนจะเหมือนกันแต่มันไม่ได้เหมือนกันแฟรงค์มัน full on crazy อ่ะ แมทมันคือแฟรงค์มันคือคนบ้าแบบ 100% เต็มอ่ะ คือแบบ กินเหล้าเมา ความรุนแรงวางแผนฆ่าคนคือมันก็เผชิญหน้าแฟรงค์ก็บอกกูไม่ไปฆ่าคนตามข้างทางกูไม่ไปยิงคนเรื่อยเปื่อยเลยเฮียกูยิงกูวางแผนกูแบบ <laughs> เล่นกำแพงข้างหลังคือแบบว่าเหมือนแม่งต้องวางแผนไปฆ่าใครสักคนที่แบบว่าเป็นตัวเบ้งอ่ะคือ เรารู้แล้วว่าแฟรงค์แคสเซิลในเวอร์ชันดิสนีย์คือไม่ได้แบบว่าไปยิงคนเรื่อยเปื่อยอ่ะคือต้องแบบวางแผนทำงานฆ่าลอบสังหารอะไรประมาณ feel ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นมันก็ชัดเจนว่าแฟรงค์มันแบบว่าไม่เอากูไม่ได้ไปนั่งฆ่ากับมึงหรอกไอ้เหี้ยเสียเวลากูไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก แต่ขณะเดียวกันแล้วมันก็จะกระตุ้นแมทว่าไอ้เหี้ยมึงต้องแบบว่ามึงเป็นอะไรอยู่เนี่ยมึงจะมาเครียดมึงจะมารู้สึกอะไรของมึงอยู่เนี่ย มึงจะมาต้องยอมรับดิวะว่าเพื่อนมึงตายเพราะมึงมึงยอมรับดิวะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ การที่เหี้ยนั่นไม่ตายอ่ะมันไม่ใช่ความยุติธรรมเว้ย การที่เหี้ยนั่นโดนจับทั้งชีวิตมันไม่ใช่ความยุติธรรมแล้วเพื่อนมึงตายอ่ะมันไม่ใช่ความยุติธรรมที่มึงควรจะต้องยอมรับได้ ถ้ามึงจะทำอะไรได้มึงก็ควรทำดิวะ แล้วมันแบบมัน ผมว่ามัน ถ้าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเลยโดยไม่มีเซตก่อนหน้านี้ถามว่ามันทำงานไหมผมว่ามันก็ทำงานในระดับหนึ่งก็ใส่ตรงนี้มาได้เลยได้แต่ว่า มันเหมือนฐานที่มันค่อยๆสั่นคลอนอยู่แล้วครับ มันไม่ใช่ปราสาทที่มันแข็งแรงแล้วเจอแดดแฟรงค์แคสเซิลแล้วมันปราสาทมันร่วงไปเลยเราอาจจะรู้สึกว่ามัน work เหมือนกันแต่ว่าพอเขาค่อยๆเขย่ามันอะ เขย่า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 มันมาเรื่อยๆสุดเหตุการณ์ที่ค่อยๆเขย่าเขย่าเขย่ามาใน2ตอนเนี้ยแล้วตอนสุดท้ายให้แฟรงค์แคสเซิลเอาค้อนอะ ทุบให้จนมันแบบสิ่งที่อยู่ในใจแมทมันระเบิดออกไปว่าไอ้เหี้ย แม่ง make sense สุดๆอะ แม่ง make sense สุดๆที่ มันจะไม่ทนอีกแล้วในการที่ต้องมาอยู่ในระบบระบบมันผิด ระบบช่วยคนจริงๆไม่ได้ และระบบท้ายที่สุดแล้วมันก็ไม่ได้มอบความยุติธรรมที่แท้จริงได้ และที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยคือเขาพูดถึงฟอกกี้เลยแค่ว่า ฟอกกี้มันเป็นคนแบบเป็นคนดีอ่ะ คนดีแบบที่เราแบบเฮียเป็นแบบเป็นคนดีจริงๆที่แบบว่าต่อสู้ในความสว่างมาตลอดเป็นคนดีเป็นหัวใจเป็นความสว่างไสวของโลกใบนี้ส่วนพวกเราก็คือแฟรงก์กับ แมทเราเป็นแบบว่าอิเลเคขะเราเป็นเจ้าแห่งความรุนแรงเราเป็นปีศาจแล้วถึงเวลาที่เรา ต้องยอมรับปีศาจในตัวเราได้แล้วอ่ะผมชอบฉากนึงที่แบบลูกบอกแฟรงค์พูดนะลูกบอกว่ายิงมันเลยพ่อโอ้โหผมแบบ มึงคนบ้า มึงคนบ้าแล้วจริงๆแฟรงค์แคสเซิลใน comic อ่ะมันจะเป็นคนบ้านะครับคือทุกคนเจอแฟรงค์แคสเซิลใน comic อ่ะ แม่งคือคนบ้านะคือแฟรงค์แคสเซิลใน comic อ่ะ ผมไม่รู้ว่าในยุคปัจจุบันเป็นไงแต่ช่วงที่อ่านมา ทุกคนไม่เอาแฟรงค์นะเว้ยเพราะแม่งเป็นคนบ้าแบบเนี้ยมันน้อยคนมากที่จะเอาแฟรงค์ มาอยู่ในทีมเพราะว่ามันควบคุมไม่ได้มัน คุยกันว่าเอ้ย เดี๋ยว เราเอาแก๊งนี้มาอยู่กับเรานะมันเคยเป็นผู้ร้ายมาก่อนแฟรงค์ก็โอเคโอเคโอเคพอมาปุ๊บแฟรงค์แม่งอาก้าเลยปั๊บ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 แม่งตายหมดเลยแฟรงค์แคสเซิลมันเป็นคนแบบนั้นเว้ยในโลกฮีโร่ไม่มีใครเอาแล้วผมรู้สึกว่า ด้านเนี้ยของแฟรงค์อะมันไม่ค่อยถูกสำรวจเท่าไหร่ในเวอร์ชันนี้เพราะว่าเขาอยากจะให้แฟรงค์เป็นซูเปอร์ฮีโร่ไงมันก็จะไม่ถึงจุดนั้นแต่ว่าอันเนี้ยผมชัดเจนแล้วว่าแฟรงค์แม่งบ้าแฟรงค์แม่งบ้าแม่งบ้าแบบบ้าจริงๆเลยอะแล้วมันก็ชวนแมทบ้าด้วยเพราะแมทก็ถึงที่สุดแล้วจริงๆแล้วตอนสุดท้ายตอนที่เขา ขึ้นไปใส่หมวกอะไรก็หมวกก็เท่ก็มันก็เลยทำให้การที่ค่อยๆมาเป็น Daredevil กลับมาเป็น Daredevil อ่ะ มันมีน้ำหนักมันทำให้เราเชื่อได้เพราะว่าหนังมันย้ำเตือนเรามาเสมอค่อยๆสั่นคลอนค่อยๆสั่นคลอนก่อนที่ทุบอ่ะมันเลยทำให้ทุกอย่างมัน make sense ซึ่งจริงๆ ก็ไม่จริงๆไม่ต้องทำยาวขนาดนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าด้วยผมรู้สึกว่าด้วยคุณภาพของมันอ่ะมันสนุกที่เราได้ดูแล้วเขาก็สนุกในการที่เขาได้โยกหลอกเราไปเรื่อยๆส่วนฝั่งคิงปิน ก็สิ่งที่เจอเลยคือ เป็นนายกเทศมนตรีก็ไม่ง่ายนะฮะ เผลอๆเป็นมาเฟียจะง่ายกว่าด้วยซ้ำนะครับเจอระบบราชการเข้าไปซึ่ง ระบบราชการของอเมริกามันเป็นแบบนี้ครับเพราะว่ามันต้องมีการถ่วงดุลและตรวจสอบสูงมากๆแน่นอนครับมันทำให้ทุกอย่างช้า มันทำให้ทุกอย่างดูแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะสร้างสักทีวะเมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีวะเมื่อไหร่มันจะทำได้สักทีวะเหมือนเรื่องหลุมตอนสัปดาห์ที่แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งทำเสร็จภายในวันเดียวสั่งอนุมัติได้เลยแต่โลกแห่งความจริงมันจำเป็นต้องทำแบบนี้เพราะว่ามันเป็นการถ่วงดุลอำนาจนะ ไม่งั้นสั่งอะไรมึงไม่ต้องตรวจเลยหรอมีคนเดือดร้อนไหมทำ IEA หรือเปล่าบลาบลาบลาต่างๆผมว่าขั้นตอนเหล่านี้มันจำเป็นแล้ว ตลกดีที่แฟรงค์ที่ตลกดีที่ไอวิลสันฟิสอ่ะไม่รู้มาก่อนมันก็ต้องแบบไอ้เหี้ยมันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะที่กูจะทำให้ย่านเนี้ยมันเป็นย่านที่มันเจริญมากยิ่งขึ้นแล้วมันก็ตอบคำถามว่าทำไมคนเก่าๆเขาไม่ทำวะเพราะโอ้โหพิธีการต่างๆก่อนมันจะมาถึงเนี่ย มันยากจริงๆตลกดีตลกดีที่เขาให้เห็นด้านนี้ของวิลสันฟิตด้วยแล้วก็ไอ้เรื่องข่าวลงข่าวหลุดอะไรอ่ะ มันก็กลายเป็นแบบประเด็นรองอ่ะนึกออกไหมคือตอนแรกเขาโยกหลอกว่ามันต้องเป็นประเด็นหลักที่ทำให้วิลสันฟิตแตกแยกกับพวกทำให้เกิดอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าไอ้ประเด็นข่าวหลุดก็กลายเป็นประเด็นแบบประเด็นรองไปเลยอ่ะ ประเด็นแบบไม่มีความหมายเลยหลุดก็หลุดโดนเรียกไปเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็แก้ได้แต่เป็นเรื่องแบบ loyalty ภายในทีมอ่ะตอนแรกเรานึกว่าโอ้โหผู้หญิงที่เป็นคนดำคนไม่รู้คนดำแล้วน่าจะคนดำมั้งคนผิวสีแล้วกันเรียกรวมๆไว้ก่อนเป็นคนผิวสีรู้สึกโอ้โหจะแบบ จะเกลียดไอ้เด็กใหม่หรือเปล่าจะล้อเด็กใหม่หรือเปล่าอ้าวแต่เปล่าไม่ใช่ทีมนี้เขาก็มีความแบบ ความเป็นนักการเมืองความเป็นแบบว่าความเป็นทีมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนกันก็ไม่ใช่แบบว่าเป็นสายที่แบบว่าเฮ้ยเป็นผู้ร้ายเต็มตัวเลยกลายเป็นว่านอกจากฟิตแล้วทีมเขาก็ค่อนข้างโอเคนะเราเริ่มรู้สึกถึงความเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้นตอนแรกผมไม่ชอบไอ้ลูกน้องคนนี้เลยผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นแบบ รีพับลิกันข้างลัทธิสูงมากเลยแต่นี้ก็เริ่มเห็นว่ามันมีความเป็นมนุษย์แต่ว่ามันก็จะมีความเป็นเจ้าลัทธิที่แบบฉันยอมทำอะไรก็ได้เพื่อคุณมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันตามหลักการจะเชื่อในหลักการนี้แต่เป็นแบบฉันเชื่อในคุณซึ่ง อันตรายนะครับผมพูดเสมอว่าลัทธิราชาบุคคลเนี่ยลัทธิ บูชาบุคคลเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดแล้วไม่ว่าจะในยุคสมัยไหนหรือระบบการเมืองแบบไหนเราต้องเชื่อในหลักการเราต้องเชื่อในวิธีคิดเราต้องเชื่อในอุดมการณ์มากกว่าตัวบุคคลเนาะนั่นก็แสดงให้เห็นว่าฝั่งนี้มันก็เป็นแบบสายอุดมการณ์ความสัมพันธ์กับเวเนซ่าก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าดูในสัญญาของรูปภาพในที่เลือกเนี่ยตอนนี้ก็ดีขึ้นตอนที่แล้วก็สังเกตเก้าอี้นั่งคนละฟากกันเลยใช่ไหมครับเก้าอี้ในห้องบำบัดเนาะนั่งคนละฟากตอนนี้ก็ขยับมาใกล้กันแล้ววาเนซ่าขยับมาตรงกลางแล้ววิสฟิตอยู่ที่เดิมฉากกินอาหารตอนที่แล้วนั่งห่างกันเป็นโยชน์เลยนั่งสองฝั่งใช่ปะฉากนี้ก็ขยับมาอยู่ใกล้กันแบบนี้แล้วก็แสดงถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่น่าจะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากยิ่งขึ้นก่อนที่สุดท้ายก็จะโชว์ด้านมืดของวิลสันฟิตนะเห็นว่าอ๋อ ภาพรวมที่กินปงกินปลานู่นนั่นนี่ไม่ใช่มันเป็นแค่ด้านที่แสดงออกมาแต่ด้านที่แท้จริงคือก็ยังเก็บอยู่ยังกินอะไรแมกกาโรนีกับเนื้ออยู่ข้างล่างพร้อมกับดูพี่อดัมเฮียดำครับเรียกว่าเป็นด้านตรงข้าม ของพี่ฟิตเลยก็ได้ครับเป็นนักวาดฮิปสเตอร์ผมยาวสีทองเป็นด้านตรงข้ามของฟิสเลยนะฮะก็เป็นทุกอย่างที่ฟิสไม่ได้เป็นนะครับฟิสเป็นสายแข็งตัวใหญ่ ไม่มีศิลปะใช่ไหมอันนี้คือแบบเป็นศิลปะฮิปสเตอร์เต็มที่ก็โดนขังเอาไว้ก็ซวยหน่อยพี่อดัมนะครับหาเรื่องเองนะฮะ <laughs> ก็เป็นตอนที่แบบครบเครื่องอ่ะผมไม่รู้จักจะบอกว่าอะไรว่าคำว่าครบเครื่องแล้วก็ยังสามารถที่จะดำเนินดราม่าที่แข็งแรงได้โดยไม่ต้องมีฉากต่อสู้ ตอนแรกเราคิดว่าเขาแข็งแรงเฉพาะฉากในศาลแต่พอเป็นดราม่าส่วนบุคคลดราม่าเรื่องราวเล็กๆในศาลนู่นนั่นนี่ก็ยังเล่าได้สนุกเล่าได้บันเทิงแล้วอีกอย่างต้องชมนะ คือพี่แมทกับพี่วิลสันฟิตนักแสดงทั้งสองคนเล่นออกมาได้ดีมากนะครับเรียกว่าไร้ที่ติเลยโดยเฉพาะพี่วิลสันฟิตผมว่ามันตัวละครที่เล่นยากมากเลยเขาเป็นคน awkward หน่อยๆมันเล่นยากมากแล้วตัวจริงนักแสดงเป็น awkward เลยนะคือผมยังเห็นความเป็นพี่ชาลีในพี่แมทอะแต่ผมไม่เห็นความเป็นวิลสันฟิตในพี่วินเซนต์เลยอะเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหคนที่เล่นเป็นวิลสันฟิตเนี่ยมันเก่งมากนะมันต้องเล่นแบบเล่นทุกวินาทีอะเพราะฉันชอบทั้งสองตอนมากๆทั้ง3ทั้ง4กลายเป็นว่า ยิ่งดูก็ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยซีซั่นนี้มันมีคุณภาพมากจริงๆเห็นข่าวลือบอกว่าในเวอร์ชั่นเก่าอ่ะแฟรงค์จะไม่ใช่คนแบบนี้ด้วยนะ ผมก็ไม่รู้ว่า แฟรงค์มันเป็นยังไงวะในเวอร์ชันคิดไม่ออกเหมือนกันว่าเขาไม่ให้แฟรงค์เป็นแบบนี้แล้วเขาจะให้แฟรงค์เป็นรูปแบบไหนหรือให้แฟรงค์เป็นคนไปฆ่าไวท์ไทเกอร์จริงๆหรอโหมันก็ไม่ไหวปะถ้าเป็นแบบนั้นเนาะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเราได้เห็นวายร้ายใหม่ชื่อว่ามิวส์มั้ง ตอนดูรูปในตัวอย่างรู้สึกว่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่พอดูตอนนี้เริ่มรู้สึกน่ากลัวแล้ว พอ lighting มาถูกที่ถูกทาง พอเห็นเลือดแล้วจับเหมือนจับคนมาถ่ายเลือดเฉยๆ เล่นๆ แล้วก็แบบมีหายใจฟื้อฟ้าฟื้อฟ้าแล้วปากขยับตามตอนถ่ายเลือดนี่ก็แบบ แอบหลอนอยู่เหมือนกัน แต่ไม่รู้เขาจะ add ในตัวละครนี้เข้าไปยังไง ในโลกที่วุ่นวายอยู่แล้ว แค่แบบแมทยุ่งกับคดีของตัวเองวิลสันฟิสยุ่งกับอะไรวะ ยุ่งกับการเป็น mayor เนี่ย ผมว่า ลู่ใครลู่มันก็วุ่นวายวุ่นวืออยู่แล้วนะ แม่งมีลู่พี่มิวเพิ่มเข้ามาอีกลู่หนึ่งอ่ะลองดูว่าสองคนจะร่วมมือกระทืบมิวหรือว่ามิวจะทำให้สองคนร่วมกันแยกแตกกันมาตีกันใหม่ไม่รู้สภาพเป็นยังไงครับ แต่ก็รอลุ้นกันตอนต่อไปแล้วกันครับ ผมคิดว่าน่าจะคงคุณภาพแบบนี้ไว้ได้ เพราะถ้าสองตอนนี้มันคมขนาดนี้แล้ว ผมว่าไม่น่าหลุดแล้วล่ะ ยกเว้นสู้ตอนสู้ผมว่าสู้มีสิทธิ์หลุดนะแบบว่าสู้กันอะแต่ว่าในแง่ของดราม่าผมว่าไม่น่าหลุดแหละอ่ะ ถามคนดูแล้วกันครับ ชอบตอนนี้มากๆเหมือนผมไหมครับ ให้คะแนนเต็ม 5 นี้ให้กันเท่าไหร่ก็ลองบอกมาได้นะครับ ส่วนที่ใครรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ชอบตรงนี้หรือยังไง discussion กันได้นะครับ แต่ว่าพูดภาพรวมก่อนแล้วกันนะในแชทวันนี้ แต่ว่าถ้าใครดูย้อนหลังนะครับ หรือในคลิปแยกก็เต็มที่เลยครับ สปอยได้เต็มที่เลยใต้ลิงก์ใน description ด้านล่างนะครับ